คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเดือดจริงๆ และเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสงครามข่าวสารที่เราคุยกันมาเลยครับ ข่าวลือที่ปล่อยออกมา มันทำให้คนตื่นตระหนกกันได้ง่าย ๆ เลย ข่าวปลอมที่เกือบทำคนแตกตื่น เรื่องมันมีอยู่ว่า มีข่าวลือแพร่สะพัดบนโซเชียลว่ากองทัพไทยสั่งอพยพคนในจังหวัดสุรินทร์เพื่อเตรียมจะเปิดฉากโจมตีกัมพูชา โอ้โห แค่ได้ยินก็ตกใจแล้วใช่ไหมครับ แถมข่าวนี้ยังอ้างอีกว่ามาจากทางฝั่งกัมพูชาเองด้วยครับ แต่โฆษกกองทัพบกออกมาเคลียร์ชัดๆ เลยครับว่าไม่จริง ไม่มีคำสั่งอพยพอะไรทั้งนั้น ข่าวนี้เป็นแค่ข่าวลือที่จงใจสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชน นี่แหละครับคือสิ่งที่อันตรายของสงครามข่าวสาร เพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวที่ทำให้เข้าใจผิด แต่มันคือข่าวที่จงใจสร้างความขัดแย้ง และทำให้คนไทยด้วยกันเองเกิดความหวาดระแวง กองทัพไทยพร้อมรับมือแต่ไม่เปิดฉากก่อน แม้ว่ากองทัพบกจะยืนยันว่าเรายังคงเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ พวกเขายังคงเฝ้าระวัง และเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิด จากการกระทำของอีกฝ่าย ที่ดูเหมือนจะเพิ่มกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ นี่คือความจริงที่เราต้องรู้ครับ กองทัพเราพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตย แต่ไม่ได้ต้องการที่จะเปิดศึกก่อน อย่างที่ข่าวลือมันพยายามจะบอก คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้มันทำให้เราเห็นชัดเลยใช่ไหมครับว่า การตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ มันสำคัญขนาดไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมกัน